สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดสระแก้ว เส้นทางท่องเที่ยวจาริกแสวงบุญในมิติทางศาสนา อิ่มบุญอิ่มใจ มาเริ่มต้นกันที่วัดหนองกระเพาะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสระแก้ว มีพระรัตนสราธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกระเพาะ มีวิหารหลวงพ่อใหญ่ วัดหนองกระเพาะเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับจากวัดหนองกระเพาะเราไปต่อกันที่ศาลหลักเมือง ซึ่งตั้งอยู่ในปริมณฑลสวนกาญจนาภิเษก ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดสระแก้ว เป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี และเป็นศูนย์รวมขวัญกำลังใจ ความรักความสามัคคี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเจิมยอดเสาหลักเมือง และแผ่นดวงเมือง เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งการก่อสร้างศาลหลักเมืองได้เลิกดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยสร้างตามแบบมาตรฐานของกองสถาปัตยกรรม กรมศิลปากร ประกอบด้วยปรางองค์ใหญ่ขนาด หก เมตร หกสิบ เซนติเมตร สูง สิบเก้า เมตร สิบ เซนติเมตร เป็นปรางสี่ทิศ ทุกปีจะมีการจัดงานสมโภชศาลหลักเมือง เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ จากศาลหลักเมืองสระแก้ว เราเดินทางต่อไปยังวัดนครธรรม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลวัฒนานคร และสถานีตำรวจภูธรอำเภอวัฒนานคร ห่างจากสถานีรถไฟและถนนสุวรรณสอนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร วัดนครธรรมเดิมชื่อว่าวัดสาลบ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดนครธรรม เพื่อเป็นเกียรติแก่พระครูวิวัฒน์นครธรรมภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือหลวงพ่อขาว หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อปูน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณนั่งขัดสมาธิ สร้างด้วยปูนขาวจากหนองดินจี มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปี หลวงพ่อขาวมีชื่อเสียงทางด้านอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารหลวงพ่อขาวยังประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง และพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญจากเมืองรัตนบุระประเทศศรีลังกา นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวสักการะหลวงพ่อขาวได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับ เราไปต่อกันที่ปราสาทเขาน้อยสีชมพู โบราณสถานที่ตั้งอยู่วัดเขาน้อย ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ได้รับการบูรณะในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดปราสาทตั้งอยู่บนเขาน้อย ซึ่งต้องเดินบันไดขึ้นไปถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ขั้น เชื่อว่าปราสาทเขาน้อยสีชมพู เป็นศาสนสถานศาสนาฮินดู ที่ประกอบด้วยปรางสามหลัง ปัจจุบันเหลือเพียงปรางองค์กลางเท่านั้นที่ยังค่อนข้างมีสภาพสมบูรณ์จากการขุดสำรวจของกรมศิลปากร ได้ค้นพบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก และยังพบทับหลังหินทราย มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ศิลาจารึกระบุมหาศักราช ห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นจารึกที่ระบุศักราชเก่าแก่ที่สุดในประเทศ โบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีและปราสาทเขาน้อยสีชมพูยังถูกกำหนดให้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระแก้วอีกด้วยครับ เราเดินทางไปต่อที่ปราสาทสะดกก๊อกธม เป็นปราสาทขอมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองเสม็ดหมู่ที่เก้าตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว อยู่ห่างจากอำเภออรัญประเทศไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ปราสาทสะดกก๊อกธม สร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลง สร้างเสร็จในสมัยพระเจ้าอุทัยทิตยาวรมันที่สองสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญยิ่งของปราสาทนั่นก็คือการพบหลักศิลาจารึกสะดกก๊อกธมหลักที่สองที่จดบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชนชาติขอมเป็นช่วงระยะเวลานานถึงสองร้อยปีนับจากรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สองกษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรเมืองพระนครปราสาทสะดกก๊อกธมปัจจุบันได้รับการบูรณะอย่างถูกต้องและสวยงามกรมศิลปากรประกาศจัดตั้งปราสาทสะดกก๊อกธมขึ้นเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีจังหวัดสระแก้วได้กำหนดปฏิทินการจัดงานแสดงแสงสีเสียงอุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทสะดกก๊อกธมเป็นประจำทุกปี จากปราสาทสะดกก๊อกธมเดินทางต่อที่ปราสาทเขาโล้นมรดกอารยธรรมอังควะพนมที่ยังหลงเหลืออยู่ในจังหวัดสระแก้วสร้างขึ้นเพื่อเป็นปราสาทประจำเมืองมีลักษณะคล้ายกับปราสาทเขาน้อยตั้งอยู่บนยอดเขาโล้นซึ่งเป็นยอดเขาเตี้ยๆอยู่บนเชิงเขาสะแกกรองมีปราสาทสี่หลังยังคงหลงเหลือเฉพาะหลังกลางมีจารึกอักษรโบราณจากตัวปราสาทไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีสระน้ำขนาดใหญ่สองแห่งและมีแนวถนนโบราณทอดยาวจากตัวปราสาทถึงสระน้ำรอบภูเขาลูกนี้มีลักษณะเป็นหมู่บ้านหรือชุมชนโบราณในอดีตสิ่งที่น่ายินดีในขณะนี้นั่นก็คือการได้รับคืนทับหลังปราสาทเขาโล้นซึ่งเป็นโบราณวัตถุสำคัญของปราสาทเชื่อว่าน่าจะถูกขโมยจากประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลังฐานทัพอเมริกาที่เข้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทยเริ่มยกทัพกลับในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้าชาวตาพระยาเชื่อว่าเมื่อได้ทับหลังกลับคืนมาก็จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและคนไทยทั้งประเทศ จังหวัดสระแก้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานอีกมากมายมาสระแก้วอย่าลืมแวะซื้อของฝากของที่ระลึกของดีของจังหวัดสระแก้วและแวะทานอาหารอร่อยๆที่รอคอยทุกท่านอยู่นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว